พร้อมหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วนะครับ
อยากให้มัน
ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ภัตติยะ ภูวนัย ดุจร่มโพธิ์ร่มไทรของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมีจักรีเกิดฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เป็นบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สาดุดี มหาราชา สาดุดี มหาราชินี ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ภัตติยะ ภูวนัย ดุจร่มโพธิ์ร่มไทรของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมีจักรีเกิดฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เป็นบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี ส สดุดีมหาราชา สดุดีมหาราชินี
ทรงพระเจริญ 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 ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
โอ้โห นะคะ เราเทียนเทียนเทียนนะคะ เป่ากันค่ะ อธิษฐานกันแล้วเราก็เป่าค่ะ
ครับผม
เป่าเอาปัดเอานะคะ ไม่เป่า เฟรมบอกไม่ทันแล้วเมื่อกี้ดังฮู้
พัดได้พัดได้ พัดได้เป่าได้
นะคะ
ครับผม
อธิษฐานก่อนนะคะ
ไม่ใช่วันเกิดคุณ
เหรอ
ใช่ใช่
อธิษฐานให้ท่านเขาเรียกเป็นการเออ อวยพรถวายพระพรแก่พ่อหลวงของเรานะคะเอาล่ะ
ครับผม
วันนี้งานของเราค่ะก็มีทั้งสุข มีทั้งรอยยิ้มมีทั้งความสนุกค่ะ
สนุก ครับผม
สุดท้ายให้สี่หนุ่มของเราฝากอะไรถึงเหล่าแฟนคลับของเราในค่ำคืนนี้หน่อยค่ะ
ครับผม ได้ครับ
ครับเริ่มจากผมหรือว่า
เริ่ม
ครับผม
ครับผมเอา
อ่ะแยกกันแยกกันด้วย
แย่งแย่งกันฮะ
ยิงฉุบ
ครับผม ยิงฉุบ ก็ในวันนี้นะฮะ ขอบคุณ
โอเค
ตาม
ขอบคุณ
เป็นไงล่ะ
สบาย
ขอบคุณทุกๆคนมากๆครับที่ เรียกว่ายังไงเดินทางตามกันมาตั้งแต่กรุงเทพเนาะมาร่วมทำบุญมาร่วมทำกิจกรรมดีๆกัน ทุกๆ ปีทุก ๆ ครั้งที่พวกเราได้มีโอกาสมาก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากฮะถ้ามีครั้งหน้าก็อยากจะ อยากจะให้เป็นแบบนี้อีก อยากจะมีภาพอย่างนี้อีก อยากจะมาร่วมสนุกกันแบบนี้อีกนะครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนมากครับที่มาเขาเรียกว่าร่วมสร้างความทรงจำดีๆด้วยกันฮะ
ครับผม
ขอบคุณเพื่อนคชาค่ะ
ขอบคุณครับ ครับผม
คนเดียวเลยเหรอ มีหนุ่มอื่นๆอีกไหม
มีมีเพื่อนเต๋าครับผม
ได้ครับได้
ได้ครับ
ค่ะ
ครับก็ อยากจะฝากนะครับ
ครับ
คืนนี้นะฮะ สนุกเต็มที่แล้วนะฮะ
ครับผม
ก็ถ้าใครยังไม่นอนหรือใครยังอะไรอยู่นะฮะก็ขอให้ สนุกกันต่อไปนะสนุกกันต่อไป อะไร
จุดประเด็นตลอดจุดประเด็นตลอด
เราเป็นกันเองไงครับเราเราเจอกัน
อ่ะโอเคโอเค
สองปีกว่าแล้วนะฮะ
อ่
ครับผม
ก็มาทริปอย่างนี้มากับกรุงศรีอย่างนี้ก็คือแบบ
า ใช่แล
ครับ
้ว
จนเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะฮะ
ผม
ค่ะ
ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยเพราะอากาศเริ่มเย็นแล้ว
ครับ
นะฮะแล้วก็ขอให้คืนนี้ก็เป็นค่ำคืนที่มีความสุขแล้วก็สนุกนะครับผมแล้วก็โอกาสหน้า
ครับ
เจอกันอีกครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะต่อมา
ครับผม
เพื่อนเฟรมจ้ะเพื่อนเฟรม
ครับ ครับผม ก็
ตัดสินใจได้แล้วนะ
ครับตัดสินใจได้แล้ว ขอบคุณทุกคนเช่นกันนะฮะเป็นเป็นอีกภาพหนึ่งที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งที่ประทับใจมากๆครับผมได้ร้องเพลงท่ามกลางท่ามกลางบรรยากาศที่แบบ หนาวแบบไม่ใช่หนาวแบบหนาวเหน็บอะไรเงี้ยเป็นหนาวแบบสบายๆอะไรเงี้ยครับผมก็ดีใจมากๆครับผม
ค่ะ
และสุดท้ายนะฮะก็ขอบคุณธนาคารกรุงศรีครับที่ให้โอกาสพวกเราทุกคนนะครับในวันนี้
ครับผม คร
อ่
ครับ
ับ
า ต่อมาเลยค่ะ
ครับ
คนสุดท้ายครับ
เพื่อนโซ่
ก็ขอบคุณพี่ๆที่พูดอย่าง
ผม
พี่พี่พูดไปหมดแล้ว
นี้นะครับ ก็เหมือนพี่ๆแหละครับ ก็ดีใจครับที่ได้มา